คนต่อไปครับ
บุคคลที่กำเนิดมาพร้อมกับความผิดปกติทางร่างกาย คือมีทั้งเพศชายและเพศหญิงในบุคคลคนเดียวกันนะคะพอเขาเติบโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะแบบว่าตัดสินใจเลือกเพศใดเพศหนึ่งระหว่างเพศชายกับเพศหญิง จากนั้นเนี่ยการดำรงชีวิตของเขาในชีวิตประจำวัน การดำเนินชีวิตเข้าสังคมจะเป็นอย่างไรคะ และก็ถามว่าเขาเนี่ยสามารถกำเนิดหรือให้บุตรโดยที่ไม่ต้องอาศัยเพศชายและเพศหญิงได้ไหมคะ
แบบนั้นถ้าเกิดก็เรียกว่ากระเทยแท้ นะครับที่ปัจจุบันที่เราพูดกันเรียกเป็นพวกกระเทยเทียมคือจริงๆแล้วเป็นเพศใดเพศหนึ่งอยู่แต่ไม่อยากเป็นอีกเพศหนึ่งนึกออกไหมครับแบบนั้นก็เรียกว่ากระเทยแท้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีในไหนครับไส้เดือนใช่ไหมครับ ผสมตัวเองได้ใช่ไหมครับอ่านี่คือไส้เดือนพวกเราถ้าเราเรียนหนังสือเราจะรู้ถามว่าคนเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นไหมส่วนใหญ่พวกเราเนี่ยพอเกิดมาปุ๊บเนี่ยคุณหมอเขาจะต้องมองก่อนเลยว่าลักษณะที่เห็นภายนอก เหมือนผู้ชายหรือเหมือนผู้หญิง นะครับถ้าเหมือนอย่างไรเนี่ยเขาก็จะให้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูตามแบบนั้นเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าโอกาสที่จะแก้เป็นอีกอย่างมันจะยากนะฮะคำตอบยังอยู่ตรงนี้แหละว่าเขาก็จะเลี้ยงอย่างนั้นมาแล้วเพราะฉะนั้นมาถึงตอนโตก็เป็นเตรียมตัวเตรียมใจมาเรียบร้อยแล้ว เข้าใจไหมครับยกเว้นว่าไปเกิดอยู่ในตจวหมอตำแยทำซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีไอ้นั่นถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็ต้องนั่งให้นักจิตวิทยาวิเคราะห์ว่าใจเขาอยากจะเป็นเพศไหนแล้วก็ปรับแต่งอวัยวะให้เป็นเพศนั้นแต่ส่วนใหญ่คนที่นะครับมีลักษณะทางเพศที่แบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจริญพันธุ์ไม่ค่อยจะได้เพราะอวัยวะเนี่ยมันเจริญไม่เต็มที่ยกเว้นว่าไปวานคนตั้งท้องแทนหรือว่าไปทำผสมเทียมอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง